สวัสดีครับผมนายธนวินท์ภูมิเลิศนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อโปรแกรม Jogging หนึ่งเงานะครับ ทำการต่อวงจรนะครับ
เดี๋ยวครับอ่าคืออย่างนี้เอกสารที่ผมส่งให้อาจารย์ไปเนี่ยมันก็คือชุดเดียวที่ผมจะส่งนี่แหละผมว่าใช้ชุดนั้นยื่นไปเลยยื่นขอส่งไปเลยแต่ว่าเอกสารที่ส่งไปตรงกับชุดที่ผมส่งให้อาจารย์จริงมันไม่ส่งไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร อ่า เออแล้วก็ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรผมขาดแค่ลายเซ็นคุณอย่างเดียว ครับก็เอาชุดนั้นส่งเลยแต่ว่าเอกสารขาดแค่รูปสามรูปแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมส่งวันนี้ผมส่งรูปไปให้อาจารย์ เออต้องส่งวันนี้ครับ ใช่ใช่วันนี้วันสุดท้ายที่บอก อ่าแต่บอกบอกว่าลูกผมกำลังส่งมาแล้วเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ไปบอกแค่นี้เขาได้ไปส่งคนอื่นแต่เขาไม่ส่งวันสุดท้ายวันนี้เฉยเขาคงไปตรวจอะไรเงี้ยครับ ไม่ขาดลูกไม่ได้มีปัญหาอะไร ขอบคุณมากนะครับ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  อ๋อ แจ้ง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 ความที่อะไร
อืม
ทำตัวเดียวเลยก็ตลก
โอ้ย
ไม่ต้องมีอะไร แซ่บ
ไปทำการเขียนโปรแกรมนะครับ ครับต่อไปทำการวางสวิตช์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์
เหี้ยโคตรหักมุมอะ
หัวเราะหัวเราะ
เออนี่แหละเออ
เขาเรียกว่าหยาม
กูก็นึกว่าเหมือนคลิปคลิปแบบ
อืม
คลิป ก่อนมันจะเล่นกีตาร์เล่นเพลงอะไรนะ
ใส่ตัวที่ พี แอล ซี เสร็จแล้วนะครับ
หักมุมเลย
ไปทำการกดที่ พี แอล ซี นะครับ
สอง
แล้วกดที่ Work Online นะครับ
ศูนย์ศูนย์ใช้คอมไหนนะ
แล้วกด Yes นะครับ
คอม
ใช่ใช่สองศูนย์หนึ่ง
โอเคครับ
มันมีมันมีสิ่งสิ่งมันขัดมันเสียงแบบขัด
เอาใหม่นะครับ ลืมเปิดเบรกเกอร์ครับ กดที่ พี แอล ซี
เสียสาย
Work Online ครับ แล้วก็กด Yes
สายพี่นะ
โอเค
เอาแล้วนะครับ เกิดผิดพลาดอีกแล้ว ลืมเสียบสายนะครับ คนละพลาดกันได้ครับ
ที่เป็นครูอะ
ไอ้เปาวันนี้มีมีชีวิตกระโหลกนะ
เอาใหม่นะครับเสียบเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เข้าที่ พี แอล ซี ครับ แล้วกดที่ พี แอล ซี Work Online กด Yes ครับ
ชีวิตกระโหลกนะ
แล้วกดที่สวิตช์นะครับ ปิดไปครับ แล้วก็ดูที่วงจรเรานะครับ นี่ครับ ครับ ผมก็จบการทดลองไปนะครับ ขอบคุณครับ